แค่เปลี่ยนปลั๊กไฟเนี่ยบ้านก็ดูดีขึ้นเลย ถ้าไม่เชื่อดูนี่นะ อันนี้คือปลั๊กเดิมผมใช่ป่ะ แต่พอผมแค่เปลี่ยนปลั๊กไฟอ่ะ โอ้โห บ้านขึ้นเท่จัด และนี่คือปลั๊กไฟอัจฉริยะนะครับ Enver Power Track รุ่น Slim S Plus คือดูดีอ่ะ ซึ่งเขามีแบบให้เลือกทั้งหมด สอง สีนะครับ สีดำแล้วก็สีเทา แต่เดี๋ยวก่อนไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะครับ เป็นไงไปดู คือเขามีฟังก์ชัน Double Lock นะครับ เราสามารถขยับเต้าได้ตามใจชอบเลย เผื่อเวลาเจอปลั๊กขนาดใหญ่หรือสายไม่ถึงเนี่ยก็ move มันได้อะแล้วไม่ต้องเสียเวลาถอดปลั๊กเข้าๆออกๆเดี๋ยวปลั๊กมันก็จะงอใช่ป่ะ แค่หมุนซ้ายก็ปิดการใช้งานได้เลยคือง่ายมากๆ และอันนี้โคตรเจ๋ง เคยไหมเวลามืดๆอ่ะเราเสียบแล้วไม่เจอปลั๊กอะแบบแทงเท่าไหร่ก็ไม่โดนอะคือเขามีไฟ แอล อี ดี ที่ใช้ระบบเซ็นเซอร์ touch นะครับแค่เอามือผ่านใต้ปลั๊กเนี่ยก็เปิดเลยโอ้โหอย่างเฉียบ และยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ให้ชาร์จมือถือด้วยนะ วัสดุก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับแข็งแรงไม่กองแกงแน่นอน และอย่างอันเนี้ยผมติดตรงครัวก็ยังปลอดภัยเพราะเขากันละอองน้ำได้ด้วย และยังจ่ายกำลังไฟสูงสุดได้ถึง แปดพัน วัตต์เลยนะฮะ ติดตั้งก็ง่ายนะครับ ครอบทับเต้ารับเดิมได้เลย แถมมีช่างบริการติดให้ฟรีด้วย แล้วเขายังรับประกันตั้ง สอง ปีนะครับ เปลี่ยนใหม่ให้เลยแบบไม่ต้องรอซ่อม เห็นปะง่ายๆ